เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เจ้าต้นนี้คือชื่อเจ้าต้นไดโนเสาร์ใบเรียวนะคะ เราค่อยๆแกะออกนะ ค่อยๆแกะออกนะคะ นี่คือการที่ เขาไม่มีอาหารแล้วนะคะ อยู่ได้แต่ว่าจะไม่มีอาหาร เราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำการแกะออกจากกระถางแล้วนะคะ เราก็นี่เลย แกะออกนะคะ สายโหดนะคะ เจ้าต้นนี้ดูสิคะ นี่คือเขาอยากจะเกิดมากเลย เขาแน่นมากเลยนะเนี่ย แน่นมาก แน่นมาก วันนี้ทำการเปลี่ยนกระถางเจ้า ยูโฟเบียใบเรียวนะคะ หรือเจ้าไดโนเสาร์ใบเรียวนะคะ เจ้าต้นไดโนเสาร์เนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ เราก็ทำการแกะ โอ้โอ้ระวังนะคะ นี่เขาจะเปราะมากๆเลยนะคะ ไดโนเสาร์ใบเรียว เป็นไม้ดึกดำบรรพ์ และก็น่าสะสม เขามีลักษณะเป็นไม้อวบน้ำนะคะ เหมาะสำหรับการจัดแต่งสวนถาดนี้เลยนะคะ เราทำการแยกอย่างนี้นะคะ ก็ใช้มีดคมๆเลยนะคะ อันนี้มีดกีวีเราเนี่ยเขาคม เนี่ยอย่างนี้นะคะ แยกออกมาแบบนี้ เราแยกต้นออกมาแบบนี้นะคะ นี่ให้มีรากติดมาหน่อยด้วยนะคะ แล้วต้นที่มันเป็น กิ่งเล็กๆเนี่ยคือกิ่งพวกนี้ก็จะเป็นยอดต่อไปของเขาได้นะคะ เจ้าต้นนี้ก็จะได้เยอะอยู่นะ เจ้าต้นนี้อ่ะซื้อไปเนี่ยคือได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เอาทำการแยก แบบนี้นะคะ กิ่งเหล่านี้นะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเกิดหมดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าด้วยความว่าเราอยากจะได้ฟอร์มของเขาไว้ทำสวนถาด เราก็ทำการแยกแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ เพื่อนๆช่อง DIY ต้นไม้ใน YouTube ของเรานะคะ ท่านใดที่มีเจ้าต้นนี้อยู่แล้วนะคะ มีเจ้าต้นยูโฟเบียใบเรียวนะคะ ไดโนเสาร์ใบเรียวอยู่แล้วนะ มันแน่นเกินไป อยากจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ลองทำวิธีการนี้ดูนะคะ ก็คือเนื่องจากเขาเป็นไม้ที่ ราก ยาวไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบขดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูฟอร์มไม่สวยใช่ไหมคะเนี่ย ทุกต้นเกิดหมดนะคะเนี่ย เนี่ยเกิดหมดนะคะ นี่ดึงเลย สายโหด เกิดหมดเลยนะคะเนี่ย เราก็ทำการแกะออกแบบนี้นะคะ แกะวางไว้นะคะ เพื่อว่าเราจะทำการเพาะพันธุ์และเปลี่ยนกระถางให้เขา ต่อไปนะคะ ถ้าเขายาวแล้วก็เลื้อยมากเนี่ย การเปลี่ยนกระถางหรือว่าการเอาไว้ก็จะดูฟอร์มไม่สวย เราอยากจะจัดฟอร์มใหม่ด้วยการทำให้เป็นต้นเดี่ยวหรือว่าต้นคู่นะคะ นี่คือวิธีการแกะไอ้เจ้าต้นยูโฟเบียต้นนี้นะคะ ไดโนเสาร์ใบเรียว เดี๋ยวเราทำการแกะต่อไปค่ะ หลังจากที่เราทำการแกะแบบนี้แล้วนะคะ เขาก็จะเป็นแผลเนาะ เนี่ยเลยค่ะ พอเขาเป็นแผลแบบนี้เนี่ย เราอย่าเพิ่งเอาลงในดินนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเน่าได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเวลาเราแกะอย่างนี้น่ะ เราจะทิ้งไว้สัก1วันนะคะ แล้วก็ทำการรักษาแผลด้วยเจ้านี่เลยค่ะ อะโลเวล่า อะโลเวล่าแคระหรือว่า เจ้าหางจระเข้แคระของเราเนี่ยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เอาใช้ตัวนี้เลยนะคะ รักษาแผล บางคนก็จะใช้ปูนนะคะ ใช้ปูนได้นะคะ ใช้ปูนเคี้ยวหมาก มีปูนเคี้ยวหมากไว้ติดบ้านจะดีมากๆสำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะ สำหรับหมอนนะคะ เพจร้านอมรพันไม้ของเรา ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เจ้าต้นนี้นะคะ เจ้าต้นอะโลเวล่านี่แหละค่ะ ทำการรักษาแผล เมื่อทาไว้แบบนี้นะคะ ทาไว้แล้วเนี่ย คือให้เขาแห้ง ช่วงนี้ก็อาจจะแห้งยากหน่อย เพราะว่า ฝนตกค่ะ เดี๋ยวนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เนี่ย เราก็ทำการวางไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย รักษาแผลของเขานะคะ ไม่ตายนะคะ อย่างไรก็ไม่ตาย เพราะว่า เจ้าต้นนี้นะคะ มีความทนทานมาก ในช่วงที่เขารักษาตัวแบบนี้อย่าตากฝนนะคะ เราจะให้เขาเนี่ย ผึ่งไว้อย่างนี้สัก ช่วงนี้อาจจะไว้สักวัน2วันนะคะ เพื่อให้แผลของเขาแห้งสนิท แล้วเราค่อยทำการเพาะชำหรือว่าเอาลงดินต่อไป ถ้าเอาลงดินตอนนี้นะคะ จะบอกเลยว่า 50-50 ที่จะรอด เพราะว่าการเน่าเนี่ยมีสูงนะคะ นี่คือเจ้าต้นนี้นะคะ เมื่อเราทำการแบบนี้นะคะ ส่วนต้นที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่เราได้มานี่ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ เราก็ใช้อะโลเวล่านะคะ ทาแผลให้เขา นะคะ ทาแผลให้เขาเลยนะคะ พอทาแผลเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทิ้งไว้สัก คือเนื่องจากแผลเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ เราก็ทิ้งไว้สัก1วันนะคะ 1วันก่อนที่จะทำการลงดินนะคะ เพราะว่ากันเน่า หรือบางคนนะคะ มีน้ำยากันรากเน่าเนี่ย ก็ต้องใช้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนอมรพันไม้ของเราในส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ เราก็เพาะพันธุ์ได้ มาตลอดนะคะ เพราะว่าเราเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์เอง เมื่อเราสนใจต้นไม้ต้นไหน เราสั่งนำเข้ามาเนี่ย นำเข้ามาเราก็ทำการขยายเองทุกต้นนะคะ ที่ขายในร้านก็ทำการขยายเองทุกต้น นี่เลยนะคะ เราก็ทำการทาให้เขา รักษาเขาไว้นะคะ นี่เจ้าหนึ่งกระถางนะ อยากแนะนำสำหรับ แฟนเพจร้าน ช่อง DIY ของเรานะคะ และก็ช่องอมรพันไม้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราทำการเพาะพันธุ์เองซื้อเขามา เราก็ขยายเป็นแล้วก็ทำขายได้ด้วยนะคะ ก็ไม่หวงวิชานะ ไม่หวงวิชา และก็ท่านใดที่เป็นนักวิชาการ ที่ท่านมาชมก็อาจจะ มองว่ามันอาจจะไม่ถูกหลักการอะไรก็ ท่านก็ แนะนำมาได้นะคะ ไม่ปิดกั้นเรื่องความรู้ เพราะว่าอันนี้คือที่ ร้านของเราทำแบบนี้ เพราะว่ามันมาจากประสบการณ์ที่เราทำแล้วมันสำเร็จ เราก็อยากจะแบ่งปัน อยากจะแนะนำนะคะ ก็ท่านใดมีก็ลองทำนะคะ ลองทำดู นี่ค่ะ เมื่อเราทำการอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำลงกระถางให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งกระถางนะคะ เมื่อได้กระถางมาแล้วนะคะ เราจะใช้กระถางเดิมของเขานะคะ ที่เราเคาะดินออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะคะนำลงไปก่อน เจ้าตัวนี้จะเหมาะในการที่จะดูดซับน้ำแล้วก็ ปิดตรงรูอย่างนี้ได้ดีนะคะ เนี่ยเวลาเราซื้อกระถางมาก็จะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำการเนี่ยเลย จากนั้นนะคะ ดินที่เราผสมแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะมี ดินอันนี้จะเป็นดินที่เขาเรียกว่าดินภูเขาไฟนะคะ ดินภูเขาไฟที่มีเม็ดเล็กๆนะคะ ใส่ลงไป ดินภูเขาไฟจะช่วยให้การระบายน้ำดี และก็ทำให้รากของเขานั้นชุ่มชื่นอยู่เสมอ นะคะ ทำให้รากของเขาชุ่มชื่นอยู่เสมอ แล้วก็จะเกิดทำให้ แม้ว่าวันไหนเราลืมรดน้ำเนี่ยไม่รดน้ำเป็นเดือนก็ยังได้นะคะสำหรับเจ้าต้นยูโฟเบีย ต้นไดโนเสาร์ต้นนี้นะคะ เพราะว่า คือเขาเป็นไม้อวบน้ำ บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรารดน้ำมากๆ ก็อาจจะทำให้เขาเสียชีวิตได้ในที่สุดนะคะ เตรียมดินเสร็จแล้วเราก็เลือกต้นที่ไม่มีแผลนะคะ นี่คือต้นที่ไม่มีแผลเลย สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะพร้อมที่จะปลูกลงในดินได้ เนื่องจากว่าเขาไม่มีแผล เขาเกิดแยกกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทำการลงในกระถางนะคะ รากของเขานะคะ ถ้ายาวเกินไปก็เอาออกได้นะ ก็ไม่ตายนะคะ นำไปเลย เอามือนำไปเลย เวลาทำ ต้นไม้นะคะ อยากจะแนะนำ ทุกท่านว่า เวลาเราทำแบบนี้นะคะ มือของเราเมื่อสัมผัสดินเนี่ย ในดินนี่มันก็จะมีธาตุอาหารหลายอย่างเนาะ ในขณะเดียวกันมันก็จะมีเชื้อโรคด้วยนะคะ พวกปรสิตต่างๆที่มันอยู่ในดินเนี่ย ดีที่สุดนะคะ อยากจะแนะนำให้ท่านสวมถุงมือนะคะในการทำ ให้สวมถุงมือในการทำนะคะ เพื่อว่า ถ้าเกิดว่าเรา มันจะได้สะอาดอะเนาะ พูดถึงความสะอาด เอานี้เนี่ย ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือทุกครั้งเมื่อทำการเปลี่ยนกระถาง บางคนป่วยเป็นโรคดินก็มีนะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนกระถางแล้วเกี่ยวอะไรกับต้นไม้สวมถุงมือบ้างก็ดีนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้หินโรยนะคะ หินโรยหน้า เจ้ากระถางนี้เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อให้ดินไม่กระเด็นเวลาเรารดน้ำนะคะ หินที่เราใช้ก็จะเป็นหินที่เราเปลี่ยนถ่ายออกจากต้นเดิมนะคะ คือเราเปลี่ยนกระถางบ่อยเราก็ ไม่ซื้อใหม่อะค่ะ เราก็เก็บหินเดิมไว้ใช้นะ จะได้ประหยัดนะคะ คือกระถางใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงใส่แค่นี้รู้ไหมคะ ทำไมถึงใส่ต้นเดียว ก็เพราะว่า คือประมาณ1เดือนหลังจากที่เขาติดรากเขาแล้วนะคะ เขาจะแตกกอเร็วมาก เขาจะทำการแบบ คือกอของเขาก็จะแตกเร็วมากๆ เราก็เลยโอเค งั้นก็เอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วเจ้าต้นไดโนเสาร์น่ารักนะคะ ไดโนเสาร์ใบเรียว เราจะทำการจัดทรงโดยการหาไม้ค้ำยันเขาก่อนนะคะ เราจำเป็นไหมจะต้องมาใช้ไม้ดัด ก็ถ้าใครอยากจะให้แบบเลื้อยไปก็ได้นะคะ ให้เขาเป็นทรงเลื้อย แต่ หมอนมองว่าการที่เขาเป็นทรงเลื้อยนะคะ ก็ คือมันก็สวยในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าหมอนอยากจะให้ต้นเขาตั้งตรงมากกว่านะคะ เพราะว่าการตั้งตรงเนี่ยจะทำให้ ได้ความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือเราใช้แบบพยุงแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็ใช้อันนี้เลยนะคะ เจ้า cable tie ช่วยให้เขาไม่เลื่อนนะคะ ช่วยเขาไม่เลื่อนไปไหน ในระหว่างที่ทำการรักษาฟอร์มเขาอยู่ เราก็ช่วยพยุงเขาไว้ด้วยเจ้า cable tie ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย เราก็รดแบบ ให้เขาอยู่ทรงก่อนนะคะ เมื่อเราเอาออกมาเนี่ย คือไอ้เจ้าต้นที่มันงอกตามหลังมาเนี่ย หน่อของเขาที่งอกตามหลังมาเนี่ย เขาจะได้ตรงเหมือนกัน นะ จะได้ไม่นอนไปแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ตรงๆสวยๆ จัดฟอร์มได้สวยนะ นี่เลยจ้ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เจ้าต้น ยูโฟเบียของเรานะคะ ต้นไดโนเสาร์ใบเรียว นี่ค่ะทำการเปลี่ยนกระถางได้อย่าง สวยงามนะคะ หากท่านใดมีอยู่ที่บ้านก็ ทำการเปลี่ยนกระถางได้เลย หากท่านชอบวิดีโอนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่หมอนจะทำการอัปโหลดในช่อง DIY ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไอเดียดีๆนำมาแบ่งปันกันในช่อง YouTube เพื่อเราจะได้ มีต้นไม้ทรงสวยๆไว้ใช้ประดับในบ้านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมอย่าลืม ขอบคุณค่ะ